สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบการรีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับงาน grandista เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะ ซึ่งวันนี้จะเป็นงานของตัว son gohan ในเรื่อง dragonball z นะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้งาน grandista ก็ทำ son gohan มาสองตัวเนาะ ก็คือภาคของเซลล์แล้วก็ภาคของจอมันบูนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันว่าตัวไหนน่าซื้อกว่ากันตัวไหนดีกว่าอะไรยังไงเนาะ ก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวเล็กคือไม่เกี่ยวนะครับคนละงานกันเอามาตั้งโชว์เฉยๆเราจะมาเริ่มจากตัวของ son gohan ในร่างวัยรุ่นนะครับ หรือในร่างภาคเซลล์นั่นเองเนาะ ซึ่งอันนี้ก็คือผมซื้อมาสองตัวเนาะก็คือไปซื้อมือสองอีกตัวหนึ่งแล้วก็มือหนึ่งตัวหนึ่งพอดีว่าอยากได้ตั้งโชว์ทั้งสองร่างเลย ซึ่งหมายความว่ากล่องเนี่ยมันจะมีลูกเล่นมาให้สองร่างนะครับ ก็คือเป็นร่าง ซุปเปอร์ไซย่าแล้วก็ร่างซุปเปอร์ไซย่าสองนะครับ เราสามารถเปลี่ยนหัวหรือใส่ผ้าคลุมอะไรก็ได้ตามใจชอบเลย จะเอาหัวร่างสองใส่ในผ้าคลุมก็ได้ไม่มีปัญหา เป็นงานที่ผมว่า detail ก็ดีแล้วก็ลูกเล่นค่อนข้างเยอะด้วย เหมือนว่า Official คงมองว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเล็กเนาะเปรียบเทียบกับพวกโกคูเวจิต้าอะไรเงี้ยก็เลยให้ลูกเล่นมาเสริมเพื่อให้มันสมกับราคา หรือเปล่า อันนี้คิดไปเองนะ ถ้าเราเปรียบเทียบดู detail นะครับ ตรงหัว detail ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าซูเปอร์ไซย่าสองเนาะซูเปอร์ไซย่าสองผมรู้สึกว่าแบบปลายผมจะมีสีอ่อนแล้วก็ตรงโคนผมจะเป็นสีเข้มๆนะครับ แบบไล่ไปหมดเลย แต่ซูเปอร์ไซย่าหนึ่งไม่ไล่อะไรเลย ตรงผ้าคลุมก็มีการไล่สีเข้มอ่อนเนาะแต่ตรงผ้าคลุมจะมีรอยต่อแบบค่อนข้างชัดไปหน่อย ตรงนี้อาจจะหักคะแนนนิดนึง แล้วก็อย่างที่เห็นว่าเวลาผมจับนิดหน่อยอ่ะมันจะโยกเยกแหละเหมือนตรงขาของโกฮังมันจะค่อนข้างที่จะเล็กมาก แล้วถ้าไม่มีฐานน้ำแข็งมันตั้งได้ครับ แต่ว่ามันเสี่ยงที่จะล้ม ก็ไม่คุ้มนะครับ ถ้าโมเดลเราล้มแล้วก็หักหรือว่ามีตำหนิ ก็เลยแนะนำว่าใส่ฐานน้ำแข็งน่าจะ work ที่สุดแหละ ตรงชุดก็ทำ detail ออกมาดี มีขาดแล้วก็ไล่สีแบบโอเคมากๆ ผมว่างาน grandista เก่าๆคือไล่สีออกมาค่อนข้างที่จะละเอียดแบบไม่น่าเชื่อว่าราคาเท่างานกล่องอื่นๆเลยนะ แต่ว่าได้ตัวใหญ่กว่าแล้วก็ detail แน่นๆ กล้ามเนื้อก็ปั้นออกมาชัด หน้าก็คือเหมือนโกฮังเลย ซึ่งซูเปอร์ไซย่าสองโกฮังน่าจะเป็นร่างที่ทุกๆคนน่าจะชอบมากๆนะครับในภาคเซลเนาะ เพราะว่ามันแบบว่ามันเท่มากๆเลยครับซูเปอร์ไซย่าสองจำได้เลยว่าตอนดูใหม่ๆคือผมชอบมากนะครับโกฮังซูเปอร์ไซย่าสองแต่พอขึ้นจะมาบูก็คือกลายเป็นว่าแบบซูเปอร์ไซย่าสองก็กลายเป็นแบบว่าบทบาทค่อนข้างที่จะน้อยลงไปเลย ก็เสียดายเหมือนกันเนาะส่วนสูงของสองตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เซนนะครับ เจ้าตัวซูเปอร์ไซย่าสองก็จะสูงกว่านิดนึงเนาะ เพราะผมมัน ชี้ตั้งมากกว่า ฉะนั้นใครที่มีงบประมาณที่พอนะครับ ผมแนะนำว่าจัดสองกล่องไปเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้ก็คือ son gohan ในภาคเซลเนาะ หรือว่าโกฮังวัยรุ่น ต่อไปเราจะมาดูอีกตัวหนึ่งกัน ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ son gohan ในร่าง Ultimate gohan นะครับ จะเป็นร่างที่อยู่ในภาคของจอมันบูเนาะ โกฮังตัวนี้ก็เป็นงาน grandista ในเรื่อง dragonball ล่าสุดใน grandista กล่องสีขาวนะครับ หรือต่อให้ทั้งกล่องขาวดำตอนนี้ก็คือเนี่ยตัวล่าสุดแล้ว แล้วก็เงียบไปเลย ส่วนสูงจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เซนนะครับ ก่อนหน้าที่จะทำ son gohan ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีตัวที่เป็นโกจิต้ากับโกเทนคูสนะครับ ตัวนี้จะมีดราม่ากันนิดนึงก็คือ เหมือนว่าจะโดนลดต้นทุนในการทำโมเดลเนาะ แล้วแบบว่าวัสดุค่อนข้างที่จะแบบ หลายๆคนงาน grandista ค่อนข้างที่จะชอบงานที่เป็นตัวตันๆมากกว่า ตัวตันๆนี่หมายถึงว่า ตัวที่มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะ เยอะหน่อย แต่ว่าอย่างตัวสองตัวนั้น ใช้คำว่าตัวกรวงมากนะครับ ก็คือตัวเบามากแบบ ถ้าเทียบกับตัวนี้ก็คือน้ำหนักตัวนี้น่าจะหนักกว่าตัว ที่ผ่านมาประมาณ สองสาม เท่าเลยนะ เหมือนตัวนี้ก็ทำการปรับปรุงมานิดหน่อยแล้วนะครับ ก็เลยโอเคอยู่ ตรงกล้ามเนื้อเสื้อผ้านะครับ ก็จะมีการไล่สี แต่ว่าจะไล่แค่ข้างหน้านะ ข้างหลังจะค่อนข้างเป็นสีโล้นๆเลย ส่วนหน้าทำออกมาค่อนข้างโอเค โดยรวมแล้วตัวนี้ก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะ โอเคเลย หล่อเท่สไตล์ Ultimate gohan นะครับ อย่าง Ultimate gohan หลายๆคนก็ชอบเหมือนกันเหมือนพอๆกับ โกฮังร่างซูเปอร์ไซย่าสองในภาคเซลเลยเนาะ เป็นสองร่างที่คนค่อนข้างที่จะเป็นภาพจำ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเลยดีกว่า โอเคครับ แล้วนี่ก็คืองาน grandista dragonball son gohan นะครับ ทั้งในร่าง ภาคเซลแล้วก็ภาคจอมันบูเนาะ ถ้าให้เทียบรายละเอียดแล้วก็คือตัวโกฮังในร่างภาคเซลอะผมว่ารายละเอียดจะทำออกมาค่อนข้างที่จะดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นการไล่สีทั้งหน้าหลัง เสื้อผ้ากล้ามเนื้อ ทรงผม ดูมีรายละเอียดที่จะค่อนข้างมากกว่าในตัวของ Ultimate gohan เนาะ สำหรับใครที่ชอบงานตัวที่ค่อนข้างที่ใหญ่ๆแล้วก็เป็นคนที่ชอบ son gohan เนี่ยงานนี้ก็แนะนำเลยแนะนำจริงๆ เป็นงานที่ผมว่าควรมีถ้าเป็นคนที่ชอบ son gohan นะ ราคาของสองตัวนี้ก็จะราคาเท่ากันเลย แต่ถ้าใครซื้อตัวนี้สองตัวก็จะแพงกว่าเพราะว่าซื้อสองกล่องนั่นเองเนาะ แล้วก็เราต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่า งาน grandista จะทำลาย dragonball ออกมาเพิ่มอีกหรือเปล่า ประมาณปีหนึ่งได้แล้วนะที่ไม่มีข่าวไม่มีอะไรเลยเกี่ยวกับ grandista dragonball เนาะ อย่างเรื่องอื่นยังมีบ้าง แฟนคลับ dragonball ก็ รอกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปต่อไปเราจะมาพูดคุยหรือว่ามารีวิวอะไรกันก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ สวัสดีครับ บาย